สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ พบกับคุณครูเนิร์ดนะคะ วันนี้ คุณครูนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อสื่อสารฉับไวนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักคำว่าการสื่อสารไหมคะ การสื่อสารนะคะ นั่นก็คือการที่มีผู้ส่งข้อมูลค่ะ แล้วก็ผู้รับข้อมูลนะคะ โดยที่ผู้ส่งข้อมูลค่ะ เขาจะทำหน้าที่นะคะ ส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือสื่อต่างๆที่หลากหลายค่ะ แล้วก็ส่งไปยังผู้รับข้อมูลนั่นเองค่ะ โดยการสื่อสารนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบค่ะ นั่นก็คือการสื่อสารทางเดียว และการสื่อสารทั้งสองทางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละรูปแบบกันเลยนะคะ รูปแบบแรกนะคะนั่นก็คือการสื่อสารทางเดียวค่ะ เป็นการสื่อสารนะคะที่ผู้ส่งข้อมูลค่ะ หรือข่าวสารต่างๆนะคะ จากฝ่ายเดียวนั่นเองค่ะ ไม่มีฝ่ายโต้ตอบหรือไม่มีฝ่ายผู้รับนะคะ และไม่สามารถโต้ตอบกันได้ค่ะ อย่างเช่น การส่งจดหมายนะคะ การอ่านหนังสือพิมพ์ การดูทีวี การฟังวิทยุ หรือการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะในการส่งข้อมูลหรือข้อความทางอีเมลค่ะ รูปแบบที่2นะคะ นั่นก็คือ รูปแบบที่เป็นการสื่อสารทั้งสองทางค่ะ เป็นการสื่อสารหรือสื่อความหมายนะคะ ที่มีผู้ส่งค่ะ แล้วก็ผู้รับนะคะ สามารถเปลี่ยนหน้าที่กันได้นะ ตอนแรกเนี่ยคุณครูเหนือเป็นคน ส่งสารให้กับเด็กๆใช่ไหมคะ และเด็กๆก็เป็นผู้รับ แล้วก็เมื่อคุณครูนะคะมอบหมายงานให้เด็กๆนะอัดคลิปวิดีโอให้คุณครูดูเนี่ย เด็กๆก็จะกลายเป็นผู้ส่งสารค่ะ และคุณครูเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้รับสารทันที ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การคุยโทรศัพท์ หรือการใช้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะมีโทรศัพท์ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ Facebook Line Instagram ที่สามารถส่งข้อความหาและสามารถโต้ตอบได้ทันทีใช่ไหมคะ แบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าการสื่อสารทั้งสองทางค่ะ แล้วก็มีการประชุมนะคะ หรือการพูดคุยพบปะกันต่อหน้านะคะ หรือจะเป็นการเรียนหนังสือค่ะ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ได้มาเรียนที่โรงเรียนใช่ไหม เด็กๆก็จะมีการโต้ตอบกับคุณครูนะคะ ที่ยืนสอนอยู่หน้าห้องนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้ความหมายของการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ การสื่อสารก็มีทั้งผู้รับสารและก็ผู้ส่งสารใช่ไหมคะ หรือในบางครั้ง จะมีการสลับหน้าที่กันค่ะ เหมือนที่คุณครูนนท์อธิบายไปให้ฟังนะคะ ว่าเมื่อคุณครูเนี่ยเด็กเป็นผู้รับสาร แล้วคุณครูนะคะมีการให้เด็กเนี่ยอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมานะคะ เด็กๆจะกลายเป็นผู้ส่งสารและคุณครูจะกลายเป็นผู้รับสารทันทีค่ะ หรือการสื่อสารทางเดียว นั่นก็คือการที่เด็กๆนะคะกำลังฟังคุณครูพูดอยู่ใน YouTube นั่นเองค่ะ อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นั่นเอง หรืออีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างนะคะ การสื่อสารทั้งสองทาง เด็กคนไหนนะคะที่ได้มาเรียนที่โรงเรียน มาฟังคุณครูพูดหน้าห้องนะคะ และเด็กๆก็มีการโต้ตอบที่คุณครูถามทันที นั่นก็คือการสื่อสารทั้งสองทางนั่นเองค่ะ การบ้านของคุณครูในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะให้เด็กค่ะ บอก เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ในการสื่อสารมาให้คุณครูฟังหรือคุณครูรับรู้คนละหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาบอกให้คุณครูทราบด้วยนะคะ และส่วนแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆสามารถดูได้ท้ายคลิป และก็มีคลิปศิลปะด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนึงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ แบบเสริมทักษะของเราในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะทำหนังสือ2เล่มนี้กัน แต่ว่าจะเป็นหน้าไหนนั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูเล่มนี้ก่อนเลย เล่มสีเขียวนี้นะคะ ที่มีเจ้าเต่านะ มีเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง แล้วก็มีเจ้าวานด้วยค่ะเด็กๆ เล่มนี้เลยนะ เปิดไปหน้าที่4ค่ะ เด็กๆดูตรงมุม นะเลขมุมนะเลข4หาเลย ให้เด็กๆรู้จักเลข4ก็จะหาหน้าที่4เจอค่ะเมื่อเด็กๆเปิดไปหน้าที่4ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างคะ หน้านี้เนาะภาพมีอะไรบ้างนะ มีไก่ใช่ไหมคะ อันนี้เด็กรู้จักไหมเอ่ย นั่นก็คือต้นข้าวนั่นเองค่ะ อันนี้ล่ะคะ เป็นผักใช่ไหม มีอะไรนะ แครอทเนาะ อาจจะเป็นแครอทหรือว่าหัวไชเท้าก็ได้เนาะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็นี่คือกะหล่ำใช่ไหมคะ กะหล่ำปี แล้วก็นี่คือ วัวนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเขาถามว่า รู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์และพืชบางชนิดสามารถให้ผลผลิตต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยนำมาเป็นอาหารที่แสนอร่อย เขาให้เราโยงจับคู่กันค่ะว่า ทางด้านซ้ายมือเด็กๆนะคะ เขาสามารถให้ผลผลิตอะไรให้กับเราได้บ้าง เรามาดูภาพนี้เลยเนาะ ภาพนี้ก็คือ ไก่ใช่ไหมคะ ไก่เนี่ย เขาให้อะไรนะ เขาได้ฟักอะไรออกมาคะ มีฟักไข่ออกมาใช่ไหมคะ แล้วไข่ของแม่ไก่เนี่ย เรามาทำอะไรคะ ทำเป็นอาหารได้ใช่ไหม เด็กก็มาดูฝั่งนี้ค่ะว่า ฝั่งนี้เนี่ยมีอาหารอันไหนนะที่ทำมาจากไข่ อันแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือกล่องนมใช่ไหมคะ อันที่สองโอ้ น่าจะเป็นผัดผักค่ะเด็กๆ อันที่สามก็คือจานข้าวนะคะ จานที่มีข้าวอยู่นั่นเอง อันที่สี่นั่นก็คือไข่ดาวอู้ เราเจอภาพที่เป็นไข่แล้วค่ะเด็กๆ ทีนี้เราก็โยงเส้นเลยค่ะ ภาพที่เป็นไก่โยงมาหาไข่อย่างนี้นะคะ ต่อไป เดี๋ยวคุณครูพาทำอีกหนึ่งข้อ ภาพนี้ก็คือต้นข้าวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้นข้าวนี้เราสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างคะ ก็ทำเป็นข้าวเม็ดข้าวนะคะ ข้าวสวยให้เราได้กินใช่ไหม โอ้ แล้วภาพไหนคะที่เป็น ข้าว โอ้ ภาพไหนนะ เมื่อกี้คุณครูเนื้อพาดูไปแล้ว ภาพนี้ใช่ไหมคะ เป็นข้าวใช่ไหมจานข้าว เด็กๆก็โยงเส้นเลย และเหลืออีก2ภาพนั่นก็คือภาพผักกับวัว เด็กๆลองตอบดูสิคะว่าผักและวัวเนี่ยเขาให้ผลผลิตอะไรที่เราสามารถนำมาทานได้ เด็กๆลองโยงเส้นดูนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาทำ เล่มนี้กัน เล่มนี้นะ สีเขียวเก่งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 12 ค่ะ หน้าที่ 12 มี 1 กับ 2 เอ๊ะ หน้านี้ค่ะเด็กๆ เป็นตัวอะไรบ้างนะเป็นชนะไทยเด็กๆ พอจะเคยเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ ที่คุณครูป่านสอนเนาะ มีตัวอะไรบ้างนะ นี่คือตัว ทอธง อ่านออกเสียงทอนะคะ ทอธง ต่อไป นอ หนู อ่านออกเสียงนอนะคะ นอ หนู ต่อไป บอ ใบไม้ บอ ใบไม้ อ่านออกเสียงบอนะคะ ต่อไป ปอ ปลา ปอ ปลา อ่านออกเสียง ปอ ต่อไป ผอ ผึ้ง ผอ ผึ้ง อ่านออกเสียง ผอ นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องนะคะ ว่าแต่ละตัวน่ะเขามีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลยนั่นก็คือ ทอธง ทอธงเนี่ยเราจะเริ่มจากขีดตรงนี้นะคะ ลากเส้นตรงลงมา แล้วก็ขีดเส้นตรงไปทางขวามืออย่างนี้ แล้วก็ลากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะโค้งของเขานะคะ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็โค้งกลับมา คล้ายๆรอเรือค่ะ อย่างนี้เลยเด็กๆ นี่คือวิธีการเขียนทอธงที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็ลองเขียนดูนะ ต่อไปวิธีการเขียนนอหนูที่ถูกต้อง ต้องเริ่มจากอะไรนะ นี่เขามีอะไร มีหัววงกลมใช่ไหม เราก็หมุนหัวออกมาอย่างนี้นะคะ เป็นวงกลมแล้วก็ลากลงมา แล้วเราก็ เฉียงขึ้นม้วนหางไปข้างหลังอย่างนี้ แล้วเราก็ม้วนเขาขึ้นไป อย่างนี้ค่ะเด็กๆ นี่คือวิธีการเขียนนอหนูที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ คุณครูออกเสียงผิดต่อไป วิธีการเขียนบอใบไม้ เราก็เริ่มจากหัวเหมือนเดิมม้วนหัวออกอย่างนี้ ลากเส้นตรงลงมา ขีดเส้นตรงไปทางขวา แล้วก็ลากขึ้นเส้นตรงๆอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะบอใบไม้ง่ายมากๆเลย ต่อไปวิธีการเขียนปอปลา เด็กๆก็เห็นแล้วใช่ไหมว่า มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆบอใบไม้ แต่ว่าหางของปอปลาค่ะ เขาจะยาว เลยขึ้นมาจากเส้นตรงนี้เด็กเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกัน เขียนเหมือนบอใบไม้เลย หมุนหัวออกมาอย่างนี้ ลากเส้นตรงลงมา ขีดไปทางขวา ลากขึ้นเลยเส้นไปเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะเด็กๆ ปอปลา ต่อไปวิธีการเขียนผอผึ้งค่ะ ทีนี้เนี่ยหัวเขาอยู่ข้างในนะคะ เราจะม้วนจากข้างในออกสู่ข้างนอกอย่างนี้ค่ะ ลากเส้นตรงลงมา ทีนี้เด็กๆขีดเส้นเฉียงคล้ายๆ เด็กๆกำลังจะวาดภูเขาค่ะอย่างนี้ เฉียงขึ้น เฉียงลง แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไป นี่ค่ะวิธีการเขียนผอผึ้งที่ถูกต้อง เด็กๆลองหัดเขียนกันดูนะคะ และอย่าลืมส่งให้คุณครูป่าและคุณครูเนิร์ดดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ศิลปะของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือใบงานนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ และหยิบมานะ วันนี้เราเรียนกันเรื่องการสื่อสารใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ เด็กผู้ชายและก็เด็กผู้หญิง เขากำลังทำอะไรอยู่ เหมือนเขากำลังจะพูดคุยกันนะคะ ผ่านแก้วน้ำนั่นเอง แต่ทั้งสองคนนี้เนี่ยจะได้ยินมันก็จะต้องมีเส้นมีสายโยงตรงนี้นะคะ เชื่อมหากัน แต่ก่อนที่เราจะทำเส้นเชื่อมกันเนี่ย เรามาระบายสีเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายกันก่อนเลยค่ะ ค่ะแล้วคุณครูก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กนำไหมพรมค่ะ แล้วถ้าบ้านไหนไม่มีไหมพรมก็สามารถใช้กระดาษนะคะนำมาวัดอย่างนี้แล้วก็ตัดให้เป็นเส้นได้นะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยไม่ได้ใส่ไหมพรมไปให้เนาะ แต่ทีนี้คุณครูมีไหมพรมคุณครูก็จะทำให้เด็กๆดูนะคะ หรือไม่ก็เป็น ได้หรือเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเส้นๆนะคะ ไม่มีก็คือกระดาษเลยค่ะ ตัดเป็นเส้นๆ แล้วก็เอามาเชื่อมระหว่างเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะ ให้เขาพูดคุยกันสื่อสารกันได้นะคะ โดยคุณครูจะเอามาวัดแบบนี้ โดยประมาณแล้วก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ ระวังมือด้วยนะถ้าเด็กๆปัดเอง เมื่อเราได้เส้นนี้แล้วนะคะ เราก็ทากาวเลย ปึ๊บว้าววันนี้คุณครูมีกาวแบบแท่งอย่างนี้เลย ปาดเปิดเปิดมือไม่ต้องเลอะแล้ว ปึ๊บ เจอ พัดลมต่อไปคุณครูก็จะ เอาไหมพรมแปะลงไปเลย นี่ มันก็จะมีโค้งๆหน่อยๆจึ๊บจึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเป็นสายแห่งการสื่อสารนะคะ ระหว่างแก้วที่1กับแก้วที่2เนาะเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เท่านี้พวกเขาก็คุยกันรู้เรื่องแล้วค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆนะคะทำงานได้ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็เขียนเลขที่ของเด็กๆด้วยนะคะ โดยเลขที่ของเด็กๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะให้เด็กๆนะคะ ดูตาม ถุงใบงานนะคะ ที่คุณครูเขียนนะคะ ก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าน่ะแผ่นนี้เป็นงานของใคร แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย